I fall in love too easily. I fall in love.
Hello สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมา haul เสื้อผ้าแล้วก็ของใช้ต่างๆนะคะ จากทั้งใน ไอ จี แล้วก็ Shopee นะคะ แต่ว่าใน ไอ จี อ่ะส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้านะคะ นี่เลยค่ะทุกคนเต็มราวเลยนะคะ แล้วก็ใน Shopee ก็จะเป็นพวกของใช้จุกจิกเครื่องประดับแว่นตาอะไรต่างๆ พวกนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นการ haul ที่เยอะที่สุดตั้งแต่ติ๋วช็อปมาเลยนะคะ ครั้งนี้เพราะว่าติ๋วก็ห่างหายจากการช็อปใน ไอ จี กับ Shopee ไปนานเนาะแล้วก็ครั้งนี้นะติ๋วก็รวบรวมทุกอย่างเลยที่ติ๋วช็อปมา แล้วก็เอามาลองให้ทุกคนดูกันวันนี้นะจ๊ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ ไอ จี ก่อนนะคะ ของที่ติ๋วช็อปมาใน ไอ จี นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ อันนี้จะเป็นกางเกงยีนที่ติ๋วซื้อมาจากร้านเมิร์ดนะคะ เป็นกางเกงยีนที่ติ๋วเล็งไว้นานมากๆเลยกับร้านนี้แล้วติ๋วก็มีโอกาสได้ซื้อแล้วค่ะ กางเกงยีนร้านนี้นะคะเขามีตั้งแต่ไซส์เล็กไปจนถึงไซส์ใหญ่เลยนะ ส่วนไซส์ที่ติ๋วสั่งมาเป็นไซส์ L ค่ะทุกคน แล้วก็เป็นแบบขากระบอกใหญ่หน่อย แล้วก็เอวสูงปรี๊ดเลย ใส่แล้วมันแบบดูผอมมากเออติ๋วก็เลยซื้อมานะจ๊ะ นี่สีเขาไม่ได้แบบขาวจั๊วะเลยนะคะ ทุกคนเป็นสีออกแบบไข่ไข่เป็นสีแบบครีมครีมไข่ไข่หน่อยแต่ว่าไม่ได้ขาวจั๊วะแล้วเขาก็มีนี่ค่ะเป็น thank you card ด้วยนะคะ เขาจะเน้นไปที่คนที่แบบมีเอวเล็กสะโพกใหญ่นะเออ ใส่แล้วผอม
You knew just what I was there for. You heard me saying a prayer.
แล้วก็มาถึงกางเกงอีกตัวหนึ่งนะคะ กางเกงตัวนี้นะคะ เป็นกางเกงจากร้าน Curve ค่ะทุกคน เป็นกางเกงแบบสาวอวบนะคะ plus size อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขามีไซส์เล็กสุดประมาณสาวไซส์ L อะค่ะ เอวยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วติ๋วก็จะได้มานะคะ เป็นไซส์ S ของทางร้านนะคะ ก็มันมี S M L ซึ่งไซส์ S ของร้านเขาเนี่ยจะเป็นแบบ plus size นะคะ S ก็จะเริ่มที่ เอว ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ประมาณนี้ค่ะที่ติ๋วได้มาเป็นไซส์ S สีนี้เลย ซึ่งสวยมากๆเลยนะคะทุกคน ติ๋วเอาไปใส่ถ่ายตามคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย ใส่แล้วมันดูผอมนะ ใครที่เออชอบกางเกงทรงนี้แบบเป็นผ้าประมาณนี้นะ ก็ไปซื้อตามกันได้นะคะที่ ไอ จี Curve ค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เสื้อนะคะ นี่ก็เป็นตัวที่ติ๋วใส่อยู่นะคะ อันนี้เป็นเสื้อจากร้าน Style About Us นะคะใน ไอ จี ตัวนี้คือน่ารักมากๆ มาใส่เป็นเปิดไหล่แบบนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนนี่ แล้วก็มีสีนี้ค่ะ เป็นสีเหมือนชานมเย็น น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้คืออกเอวอ่ะมันเป็น free size เลยเพราะว่ามันเป็น smock นะคะ ทุกคนเนี่ย คือสาวอวบใส่ได้นะ เพราะว่าตรงเอวมันก็เป็นแบบปล่อยๆแบบนี้ค่ะ ใส่เป็นเปิดไหล่แบบนี้ก็ได้ไปทะเลน่ารักน่ารักหรือใส่ไปถ่ายรูปตามคาเฟ่นะ หรือจะไม่เปิดไหล่ใส่เป็นแบบมีไหล่แบบนี้ ก็น่ารักไปอีก สีฟ้าคือน่ารักมากๆเลย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆกันนะคะ ก็คือตัวนี้นี่มันคล้ายกันเลยทุกคนแต่ว่าช่วง smock แขนนะมันจะไม่เหมือนเห็นไหม smock อันนี้มันจะเป็น smock ใหญ่แต่ว่าช่วงแขนอันนี้จะเป็น smock เล็กกว่าแต่สีคือน่ารักมากๆเลยมีสีเขียวนะคะแล้วก็แล้วก็มีสีขาวนี่ค่ะทุกคนน่ารักมากแต่ติว่าสีขาวคือมันใส่ได้กับทุกลุคใส่ได้กับ ทุกที่ทุกสถานที่อยู่แล้วไงติ๋วก็เลยเลือกเป็นสีเขียวมาใส่นะคะต่อมานะจะเป็นเสื้อที่ออกแนวแบบว่าเซ็กซี่ขึ้นมาหน่อยนะจ๊ะคือช่วงนี้ติ๋วแบบบ้าเสื้อที่แบบว่าเป็นเสื้อ crop top ที่มันแบบค่อนข้างเข้ารูปแล้วก็ดูแบบใส่แล้วผอมใส่แล้วน่ารักเก๋ๆแอบเปรี้ยวด้วยอย่างเงี้ยเอออันเนี้ยชอบมากเลยจริงๆแบบเนี้ยติ๋วเลือกมาทั้งหมดสามสีเลยนะคะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวติ๋วจะลองสีนี้ให้ดูก่อน นี่นะคะคือเสื้อตัวนี้ใส่แล้วแบบดูฮารุฮารามากเลยนะคะเหมาะกับการใส่ไปออกงานหรือใส่ไปดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยงานแบบหรูๆได้เลยนะคะคือใส่แล้วดูแบบเจ้าหญิงมากเวอร์อาจจะต้องหาชั้นในดีๆเนาะแต่ติ๋วใส่วันนี้มันเป็นเกาะอกแล้วมีสายอาจจะต้องเก็บสายชั้นในดีๆนะคะเป็นผ้าแบบเลื่อมๆอย่างนี้นะคะแล้วก็เป็น smock หลังค่ะดีไซน์เขาน่ารักอะค่ะทุกคนดูดีด้านหน้าเขาจะเป็นแบบอย่างเงี้ยเออใส่แล้วแบบดูผอมมากๆเลยนะคะแล้วช่วงคอเขาเป็นคอแบบสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยถ้าคอแบบแบบเนี้ยมันจะทำให้เราใส่แล้วดูผอมยิ่งขึ้นนะคะมีสีนี้ค่ะเป็นสีออกครีมครีมแล้วก็สีขาวนะคะแต่ว่าติ๋วจะลองให้ดูแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ มาดูที่เสื้อตัวนี้กันบ้างนะคะเสื้อตัวนี้นะพอใส่กับกางเกงตัวนี้ปุ๊บเอวสับมากเวอร์ประหนึ่งว่าติ๋วเอวเหลือประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะคะซึ่งจริงๆแล้วติ๋วเอวยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะทุกคน มาดูเสื้อแบบสุดท้ายและท้ายสุดแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะติ๋วมีสองสีนะคะตัวนี้เป็นเสื้อที่แบบนี่มีลูกไม้ด้านหน้าแบบนี้นะคะแล้วก็ด้านหน้าเป็นเชือกผูกลงมาแบบนี้แล้วก็ตรงแขนนะคะเป็นแบบจั๊มเป็นสม็อกลงมาแบบนี้แขนยาวแล้วมีลูกไม้ทั้งชายแขนแล้วก็ตรงขอบคอแบบนี้เลยนะคะคือน่ารักมากๆสีขาวกับสีดำนะคะ เสื้อหมดไปแล้วนะคะมาเริ่มที่เดรสกันเลยนะคะเดรสตัวนี้นะคะทุกคนนี่น่ารักมากๆเหมาะกับวาเลนไทน์เดือนแห่งความรักหรือว่าใส่ไปเดทใส่ไปคาเฟ่ก็ได้นะคะเป็นผ้าแบบอัดพลีทเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็สีคือน่ารักมากสีแบบสลิมนึกถึงขนมหวานอะไรอย่างนี้เลยนะ
Rise in the morning sun. I feel you touch me in the pouring rain. And the moment that you wander
มาถึงเดรสตัวนี้กันบ้างนะคะเดรสตัวนี้ก็แขนจะคล้ายๆเสื้อตัวเมื่อกี้เลยแต่สีคือน่ารักนะคะแล้วก็นี่มีสม็อกด้านหลังแบบนี้น่ารักมากๆเลย
me on a summer
จบ haul เสื้อผ้าจาก ไอ จี กันไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของใน ไอ จี กันต่อนะคะ ยังอยู่ใน ไอ จี แต่ว่าจะเป็นของอื่นๆแล้วจะเป็นพวกแบบเครื่องประดับจุกจิกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย อย่างอันนี้นะคะก็ได้มาจากร้าน Sunset Object ค่ะ เป็นได้ทั้งสายคล้องแมสแล้วก็สายคล้องแว่นตาค่ะทุกคนอ่ะความเก๋ของเขาก็คือเป็นสร้อยได้ด้วยนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะนี่ คล้องแว่นตาก็ได้นะคะอ่ะ ติ๋วจะคล้องด้วยแว่นอันนี้นะคะ จะมีสายอันนี้นะคะที่เป็นพลาสติกแบบนี้ค่ะ เอาไว้คล้องกับขาแว่น แล้วก็จะมีห่วงแบบนี้เอาไว้คล้องกับแมสเนี่ย เส้นหนึ่งเขาจะมีให้สองหัวแบบนี้เลยนะคะ เก๋มากแซ่บเวอร์ เนี่ยทุกคนดูดิ
You know that I have from the start. So build me up.
เราจะไม่คล้องแว่นก็ได้นะคะ เราจะคล้องกับแมสก็ได้นะคะทุกคนนี่ เป็นแมสที่ติ๋วใช้จริงนะคะแอบเลอะ อืม เป็นการคล้องแมสที่เก๋เวอร์ชิคเวอร์ Fashion เวอร์เป็นสาว Fashion มากเวอร์นะคะ แค่คล้องแมสก็ดูดีได้ ร้าน Sunset Object นะคะ ติ๋วได้มาสองเส้นก็คือมีเส้นนี้แล้วใช่ไหม แล้วติ๋วก็ได้เส้นนี้มาด้วยค่ะทุกคน เส้นนี้คือสวยมากเก๋มาก คือแบบเสียงเป็นอะไรเสียงเปลี่ยนเลย เพราะว่าติ๋วชอบมากๆเลยดูดิทุกคน เขาเป็นงานแบบ luxury มากๆเลยนะคะ ดูสิ เนี่ยอันนี้ก็เป็นสายคล้องแว่นหรือคล้องแมสก็ได้นะคะอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน อันนี้มีสร้อยแต่อันนี้ไม่มีนะ เพราะว่าเขาดีไซน์มาเก๋แล้วเลิศมาก เขาใส่กล่องมาให้คือแบบหรูหรามากๆเลยนะคะเพิ่งเห็นว่าเขาปั๊มแบรนด์เขาด้วยนะคะ ตรงนี้คำว่า Sunset Object สาวสายแฟร์ นี่เป็นไง ชนะปะ เป็นต่างหูแบบเขาเรียกอะไร ear cup เหรอ อ่ะเดี๋ยวติ๋วลองใส่ให้ดูนะคะ อุ้ยเขาส่งมาให้หลายคู่มากเลยอ่ะ นี่นะคะห้าอันนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาลองกัน ก็มีโน้ตมาจากทางร้านนะคะว่าถ้าหากลูกค้าท่านใดตามมาจากติ๋วนะคะ ลดให้เลย สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่จ้า โอ้ยแต่ละร้านน่ารักมากเลย ใจดีมากด้วยนี่นะคะ แคปหน้าจอนี้ไปแล้วก็จะได้ส่วนลดจากร้าน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ติ๋วไม่เคยใส่ต่างหูที่เป็น ear cup แบบนี้เลย ประมาณนี้อ่าสวย สวยนะอ่าได้อยู่ มีทั้งสีทองแล้วก็สีเงินนะคะ เก๋กูด ใส่แค่นี้ก็สวยแล้วป่ะเออเครื่องประดับจัดเต็มมากเวอร์วันนี้ เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ เป็นน้องหนูตัวเล็กๆอะ่ะ น่ารัก อันนี้น่ารักอะชอบ อันนี้จะเป็นแบบมุกๆอย่างนี้เนาะเนี่ย
The start.
มีอีกอันนึงเป็นลายดาวนะคะ นี่ เป็นรูปดาว ก็ไปอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ อันนี้ชิ้นถัดมาที่ติ๋วได้มาจากใน ไอ จี นะคะ อันนี้เป็นทางแบรนด์ส่งมาให้เหมือนกันนะคะ ชื่อร้านว่า O underscore องศา บี เค เค หรือเปล่า ถ้าติ๋วอ่านผิดขออภัยนะคะ องศา บี เค เค นะคะ เดี๋ยวมาแกะกันว่าคืออะไร ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับร้านนะคะที่ส่งมาให้คือ แบบอุตส่าห์เอ็นดูติ๋วแล้วแบบส่งมาให้คือติ๋วดีใจมากๆเลยนะคะ แล้วติ๋วก็ appreciate ของการติดตามแล้วก็การให้ทุกคนเลยนะคะ น่ารักจังเลย นี่อุ้ย แล้วก็มีโน้ตมาจากทางร้านด้วยนะคะว่าสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ของคุณติ๋วนะแล้วสนใจสามารถแคปหน้าจอแล้วนำมาสั่งได้เลยจะได้รับโปรส่งฟรีและลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสติกเกอร์แบบนี้นะคะทุกคนไปตกแต่งเป็นโน้ตเวลาเราทำ planner to do list อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ใครที่ชอบเขียนไดอารี่อะไรอย่างเงี้ยตกแต่งได้เลยหรือใครที่เรียนอยู่เงี้ยเอาไปแบบเป็นเลคเชอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ แต่ส่วนตัวติ๋วว่าถ้าเป็นสติกเกอร์อย่างเงี้ยติ๋วจะชอบทำ to do list นะคะ แต่ละวันว่าติ๋ว plan ว่าจะทำอะไรบ้างแบบเนี้ยแล้วก็อันเนี้ยติ๋วจะเอาไว้ติดพวกโปสเตอร์แต่งห้องแบบด้านหลังตรงนู้นนะคะ แล้วก็มาดูชิ้นถัดมานะคะ แว่นตาได้มาจาก Shopee ราคาหลักสิบอ่ะเออสามสิบกว่าบาทหรือสี่สิบกว่าบาทนี่แหละ แล้วก็แว่นอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ แว่นอันเนี้ยติ๋วซื้อเพราะว่ามันเป็นแว่นแบบกรองแสงอะทุกคนเอาไว้แบบใส่เวลาแบบว่าเล่นคอมหรือว่าเล่นมือถืออะไรเงี้ย แต่ว่ามันไม่ใช่แว่นสายตานะคะ มันเป็นแว่นแค่กันแสงเฉยๆ แล้วก็ใส่แบบเป็น Fashion แค่นั้น แล้วก็ชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้เป็นของที่ติ๋วสั่งมาเอง น่าจะเป็นแจกันนะ ยังไม่ได้แกะเลย เป็นแจกันนะคะทุกคนที่ติ๋วสั่งมาใส่ดอกไม้ นี่ เป็นแจกันแก้วน่ารักนี่ ใส่กระดอกทิวลิปแบบนี้อ่าความมินิมอลไงว่างๆก็แต่งห้องวนไปนะคะ น่ารักมาก อันละร้อยกว่าบาทมั้ง pre-order นานมาก แล้วก็หาซื้อเริ่มยากแล้วนะคะไอ้แบบเนี้ย เออนะคะนี่แต่ก่อนเยอะมากเลยนะ แล้วก็มีชิ้นนี้ค่ะ นี่อันนี้ก็ได้มาจาก Shopee นะคะ อันนี้จะเป็นหมวก ประมาณนี้เลยเนาะ ใส่ไปน่ารักถือว่าหมวกแบบนี้มันดูแบบเกาหลีดูแบบ match ได้กับทุกลุคแบบลุคเรียบๆแบบที่ติ๋วใส่แบบนี้พอใส่หมวกปุ๊บอ่ะดูเก๋ดูมีอะไรขึ้นมาเลยนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นอันนี้ซึ่งติ๋วแอบไปแกะมาแล้วนะคะ อันเนี้ยติ๋วกดผิดติ๋วกะว่าจะกดมาอันเดียวแต่ด้านกดมาสองชิ้นทุกคนมันก็คือแก้วนะคะ นี่ติ๋วว่าชอบอะไรที่มันเป็นดอกทิวลิปมากเลย ก็เลยกดมาราคาสี่สิบกว่าบาท แล้วพอคิดตังค์มันเก็บตังค์ปลายทางไง เก็บตังค์มาร้อยกว่าบาทรวมค่าส่งติ๋วงงเอ๊ะทำไมมันตั้งร้อยกว่าบาท ปรากฏไปดูอ้าวกดมาสองอันจ้าแล้วคือเหมือนกันอะ แล้วก็เป็นแบบเครื่องครัวเหมือนกันนะคะ อันนี้ติ๋วสั่งมาเป็นเซตเลยนะคะ ทุกคนก็คือ บ้ามากค่ะติ๋วอยากทำ diet vlog ไงติ๋วก็เลยสั่งพวกเครื่องครัวอะไรที่มันเป็นเซตเข้ากันแบบนี้มานะคะ มีแก้ว มีชาม แล้วก็มีจาน เพื่อที่ว่าเราจะได้มีแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนัก ถ้าเรามีจานชามที่น่ารักอะไรแบบนี้นะเนี่ยค่ะติ๋วก็สั่งมาจานอะไรแบบเนี้ย สั่งมาเยอะมากหลายอันเลยนะคะ อันนี้แค่แบบส่วนหนึ่งอ่ะเออ อันนี้มันก็น่ารักดีนะ ติ๋วขอปิดคลิปแค่ตรงนี้แล้วก็แล้วกันนะรู้สึกว่าวันนี้แบบเยอะมากแล้วก็รู้สึกแบบว่าเริ่มหง่อมแล้วแบบเป็นการอัดคลิปที่นานที่สุดที่ติ๋วทำมาเลยนะคะ ทุกคนก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกัน แล้วก็ไปช้อปปิ้งตามติ๋วได้นะคะ ก็ใครอยากรู้จักติ๋วมากขึ้นนะคะ ไปตามติ๋วได้ที่ IG Tewfortew นะคะ ไปพูดคุยอะไรกันได้หมดเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ
I love you
เราจะปิดคลิปแบบเท่ๆ
for sentimental reasons.